ข่าวดีนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะมีวงเงินพิเศษเข้า3อย่างเลยนะคะใช้ได้3สิทธิ์เลยนะคะแล้วก็กดเงินสดได้ด้วยนะคะจะเป็นค่าอะไรนะนะคะใครที่จะได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะก่อนรับชมแม่บุ๋มก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเดือนตุลาคม 63 นะคะซึ่งก็เดือนหน้าแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีวงเงินพิเศษอะไรเข้าบ้างนะคะซึ่งก็จะบอกเลยนะคะว่าเดือนหน้านะคะรับเงินเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นวงเงิน500 บาทนะคะที่จะเข้าให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนทั่วประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนพิการนะคะหรือคน
แม่ปลา ปลาให้ ปลาให้
ที่มีบัตรหรือคนที่มีประกันสังคมแล้วก็มีบัตรคนจนด้วยเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ500 บาทนะคะซึ่งวงเงินนี้นะคะจะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะรูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวนะคะในเดือนตุลาคมนะคะและในส่วนของจะรูดซื้อได้วันไหนเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีนึงนะคะเราประกาศกันอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะและทีนี้นะคะวงเงินที่2โอเคค่ะอันดับแรกเลยนะคะ1เลยนะคะก็คือวงเงินสำหรับผู้พิการนะคะที่มีบัตร สวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะเขาจะโอนให้ผู้พิการ200 บาทนะคะก็จะเพิ่มเป็น 1,000 นะคะจากเดิมนะคะผู้พิการที่ ได้รับเงินเข้าบัญชีเดือนละ800อยู่แล้วนะคะก็จะได้เพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเพิ่มอีก200นะคะก็จะเป็น 1,000 บาทนะคะแต่จะได้ในวันไหนนะคะเดี๋ยวแม่บุ๋มมาแจ้งอีกทีนึงนะคะว่าจะสามารถกดเงินสดได้วันไหนนะคะ2นะคะก็คือค่าไฟฟ้านะคะก็คือเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะรัฐช่วยเหลือในส่วนของค่าไฟนะคะจะได้ใน เดือนละ230 บาทนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราจ่ายไปแล้วเดือนนี้นะคะใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์นะคะเดือนหน้าในเดือนตุลาคมก็จะได้รับเงินคืนนะคะ230 บาทไม่เกินนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะต้องเป็นบุคคลที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนและจะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียน ขอรับเงินจากการไฟฟ้านะคะ ขอรับเงินคืนจากทางการไฟฟ้าไว้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ3นะคะก็คือวงเงินค่าน้ำนะคะจะได้ใน100 บาทต่อเดือนต่อคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนกับค่าไฟเลยค่ะเงื่อนไขเดียวกันเลยนะคะถ้าเกิดว่าใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ก็จะได้คืนในเดือนตุลาคม100 บาทนะคะ มี3วงเงินนี้นะคะที่จะได้นะคะก็จะกดได้ประมาณ530 บาทไม่เกินนี้นะคะและในส่วนของ และก็ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะในส่วนของเปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่เนี่ยเปิดวันไหนนะคะ คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้นะคะแต่ น่าจะไวกว่าที่กำหนดไว้ก็คือหลังโควิดปี64นะคะแต่น่าจะไวสุดน่าจะภายในปีนี้เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะให้คนที่ยังไม่ทราบข้อมูลนี้ได้รับทราบกันด้วยนะคะจะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้บุ๋มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพาลูกไปทะเลก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ